ท่านเปา เมื่อคืนนี้ข้าน้อยฝันเด้อครับ ฝันดีขนาด ฝันว่าปวดเยี่ยวก็เลยย่างเข้าไปห้องน้ำ มันสิแปลเป็นเลขตัวใดครับท่านเปา เจ้าฝันว่าปวดเยี่ยวแล้วย่างเข้าห้องน้ำว่าติ ขอเตือนไว้ก่อน เจ้าอย่าไปเยี่ยวเด็ดขาด ถ้าเจ้าเบ่งปั๊บ ตื่นเช้ามาบ่อนนอนเจ้าสิเปียก อย่าไปหลงกลเด็ดขาด ได้ข่าวว่าตอนนี้ผู้เฒ่าผู้แก่นี่ หันมาเล่นโทรศัพท์และเฮ็ดคลิปเรีลลงในเฟซบุ๊กหลายขึ้น
แม่นละท่านเปา เพราะว่าตอนนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็อยากมีรายได้จากเฟซบุ๊ก ก็เลยถ่ายไปส่อนกุ้งแหน่ กรีดยาง เฮ็ดนา ก็ถ่ายลงให้เบิ่ง ถ่ายทุกอย่างเลย
แล้วก็มีบางคนที่เป็นสายกิน กินนั่นกินนี่โซ่ กินตำบักหุ่ง กินแกงเส้น กินหมกหน่อไม้ อ่อมนั่นอ่อมนี่ เว้ามาละอิจฉา กูย้านกูได้กินซุปบักเขือโซ่อยู่ดอกจักหน่อย แต่ว่ามื้อนี้คือบ่เห็นจางหลงเจ้าอูหวังเฉามาฮั่น
ท่านเปา จางหลงเจ้าอูได้ยินข่าวว่าท่านเปานี่กินแต่ซุปบักเขือ เลยขันอาสาพากันไปใส่เบ็ดแต่เช้าพุ้นเด้ครับท่านเปา หวังเฉามาฮั่นก็เห็นถือหน่วงลัดท่งลงไปทางท่งของแม่ใหญ่ศรี สงสัยสิไปใส่หน่วงเอาหนูมาอ่อมให้ท่านเปากิน ส่วนจันเจ้านี่เห็นไปเสียหญ้า ไปพรวนดิน แล้วก็เอาปุ๋ยไปใส่ต้นบักเขือให้ท่านเปาครับ
จางหลงเจ้าอูนี่ดี ไปใส่เบ็ด หวังเฉามาฮั่นก็ดี ไปใส่หน่วง แต่ว่าจันเจ้านี่คือบ่ถืกธาตุคักแท้ ไปใส่หาสิแตกหยังปุ๋ยต้นบักเขือ รอบก่อนพาไปไถนา งัดอีแต๊กขึ้นสิเปลี่ยนล้อ มันกลิ้งล้อตะขาบมาทับตีนข่อยยังบ่ทันเซาเจ็บอยู่ แต่ว่าจอมยุทธจันนี่ไถนาเก่งขนาดเด้ท่านเปา แวบเดียวนี่ไถได้ครึ่งท่งละ เก่งคักขนาด
รอบก่อนนี่ผมให้ไปป้านคันแทนี่ จันเจ้าก็สามารถป้านคันแทภายในเวลาบ่กี่มื้อ เฮ็ดแล้วเบิดท่ง แสดงว่าเป็นคนมีฝีมือวรยุทธ์สูง พาไปตึกแหนี่ จันเจ้าก็ตึกแหหมานเด้ท่านเปา หว่านลงยามใดนี่ได้ตายแต่ปลา แสดงว่าหมานคัก
อันเรื่องไถนาเนี่ยเจ้าได้ย่างไปเบิ่งใกล้ๆอยู่บ่ นาไฮ่หนึ่งมันไถอยู่สามคลอง ตรงกลางหญ้าเต็มอยู่ ส่วนเรื่องป้านคันแทบ่น่าสิเป็นเรื่องจริง เนื่องจากมันไถยามใดมันใส่แต่ซ้อนคัน เบียดเอาแต่คันแทจนคันแทกิ่วเบิดละ อันเรื่องตึกแหก็คือกัน หมู่เขาหว่านลงได้ปลา บักนี่หว่านแหก็บ่แตก กูว่ามันถิ่มหมาดำลงน้ำ
รู้สึกว่าท่านเปามื้อนี้สิสูนให้จันเจ้า มื้อวานพากันไปเฮ็ดหยังครับอยู่นา คือได้สูนให้กัน จันเจ้าเฮ็ดหยังผิดใจท่านเปาอยู่บ่ครับ
ก็เรื่องไถนานี่ล่ะ มันไถแล้วมันปลดผานไว้กลางไฮ่ แล้วบอกเขาว่า ท่านเปาไปยกเอาเด้อครับ เพราะว่าผมบ่อยากใส่อีแต๊กลากมา ผานมันเกาะนำคันแทมันมายาก ข่อยทั้งกลิ้งทั้งหนัก ห่าตำตับมัน รอบหน้ากูสิขับเองรถไถ มึงมาแบกผาน